จะเป็นอย่างไรหากไมเคิลไมเยอร์ฆาตกรจอมอึดที่โด่งดังมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ได้กลับหวนคืนมาอีกครั้งแล้วยังมีเป้าหมายในการไล่ล่าเหยื่อของเขาคนเดิมแต่ครั้งนี้เหยื่อและใครอีกหลายคนไม่ยอมเป็นเหยื่อนิ่งๆให้เขาล่าอีกต่อไปเรื่องราวความสนุกสนานของ Halloween Kills จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามสดับรับชมรับฟังได้จากรีวิวนี้เลยครับ Halloween Kills ฉายในปี สองพันสิบเอ็ด เป็นผลงานที่สานต่อจากงานคลาสสิกขึ้นหิ้งระดับตำนานของจอห์นคาร์เพนเตอร์ที่ถูกสร้างมาแล้วถึง สิบเอ็ด ภาค ภายใต้สังกัด Universal Pictures โดยภาคนี้เป็นผลงานการกำกับและเขียนบทของเดวิดกอร์ดอนกรีนที่สร้างผลงานฮาโลวีนไว้ในปี สองพันสิบแปด ที่ได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมากจนเรียกได้ว่าเป็นการกลับมาเกิดใหม่ของหนัง slasher film ในตำนานเรื่องนี้ การกลับมาครั้งนี้ได้นักแสดงผู้แจ้งเกิดกับชุดนี้อย่างเจมี่ลีเคอร์ติสมารับบทเป็นลอรี่สโตสและได้นักแสดงนำจากฮาโลวีนที่ฉายในปี สองพันสิบแปด อย่างจูดี้เกียร์และเอนดี้มาติเชคมาสานต่อในภาคนี้ด้วยครับ Halloween Kills เล่าเรื่องราวต่อจากฮาโลวีนในปี สองพันสิบแปด หลังจากลอรี่แครีนและอลิสันได้ทำการขังและเผาไมเคิลไมเยอร์ไว้ในบ้านแต่ปรากฏว่าเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีกจนได้ไมเคิลไมเยอร์ได้รอดจากกองไฟและเริ่มไล่สังหารผู้คนโหดในเมืองฮัดเดิลฟิลด์ในคืนฮาโลวีนอีกครั้งแต่ครั้งนี้ผู้คนในฮัดเดิลฟิลด์จะไม่ยอมตกเป็นเหยื่อไล่ล่าอีกต่อไปพวกเขาจึงลุกขึ้นมาต่อสู้กับไมเคิลไมเยอร์บ้าง ต่อไปก็มาดูสิ่งที่เราต้องรู้ก่อนนะครับหนังเรื่องนี้เป็นการเล่าเหตุการณ์ต่อจากฮาโลวีนที่ฉายในปี สองพันสิบแปด ซึ่งเป็นหนังที่เล่าต่อจากฮาโลวีนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับเพียงสองภาคเท่านั้นครับซึ่งจะไม่เกี่ยวข้องกับภาคอื่นแต่อย่างใดดังนั้นคุณควรต้องดูหนังสองภาคนี้มาก่อนนะครับก่อนที่จะมาชมในภาคนี้เพราะหนังเรื่องนี้เป็นเหมือนกับการรวมรุ่นตัวละครในหนังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ที่จะเป็นตัวเดินเรื่องหลักและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องจากหนังในปี สองพันสิบแปด ถ้าไม่ดูมาก่อนก็น่าจะงงพอสมควรละครับ จุดเด่นของหนัง Halloween Kills ในภาคนี้ก็ตามชื่อเรื่องเลยนะครับเหตุการณ์ในเรื่องเป็นค่ำคืนแห่งการฆ่ากันอย่างแท้จริงเลยครับเรียกว่าไมเคิลไมเยอร์ภาคนี้น่าจะสังหารผู้คนไปมากที่สุดในบรรดาหนังที่ผ่านมาทั้งหมดเลยนะครับ ภาคนี้ไมเคิลเมเยอร์มีการครีเอทีฟในการฆ่าคนอย่างหลากหลายมากๆเลยนะครับเรียกว่าคอสายหนังไล่เชือดได้ดูอย่างจุใจแน่นอนครับซึ่งหนังการันตีความโหดด้วยเรท อาร์ ในการเข้าฉายเลยทีเดียวนะครับและในช่วงท้ายของเรื่องหนังยังมีการใส่ฉากสังหารที่ทำขึ้นมาเพื่อคารวะฉากสังหารต้นแบบอันโด่งดังในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ที่เป็นมุมของไมเคิลเมเยอร์ลงไปด้วยครับ จุดต่อมาก็คือหนังเขาลดบทบาทของลอรี่สโตสลงไปพอสมควรเลยนะครับก็เพื่อดันให้เห็นมุมมองของตัวละครตัวอื่นบ้างนะครับที่จะเป็นตัวเดินเรื่องในการไล่ล่าไมเคิลเมเยอร์เราจึงได้เห็นมุมมองบางอย่างที่มันแปลกออกไปจากเดิมครับหนังมีการเฉลยปมบางอย่างที่ในหนังนั้นตั้งปมเอาไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับก็คือไมเคิลเมเยอร์ยังเป็นคนหรือปีศาจซึ่งสิ่งเหล่านี้นะฮะเขาทำไปเพื่ออะไรซึ่งตรงจุดนี้ผมได้แอบสรุปในตอนจบของเรื่องไว้นะตอนนี้ว่าไมเคิลเมเยอร์ก็น่าจะเป็นกับปีศาจนั่นแหละนะครับแต่สิ่งที่ลอรี่สโตนคิดไว้ว่าไมเคิลเมเยอร์นั้นมาเพื่อล่าเธอโดยเฉพาะอาจจะผิดไปตั้งแต่แรกด้วยนะครับอันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวของผมเองนะครับซึ่งหากใครมีมุมมองอื่นก็สามารถคอมเมนต์มาบอกมาเล่าให้ฟังกันด้วยนะครับ จุดด้อยของหนังซึ่งน่าจะเป็นแผลใหญ่มากๆเลยนะครับโดยส่วนตัวของผมว่าบทของหนังภาคนี้มัน drop ลงไปจากภาคปี สองพันสิบแปด พอสมควรเลยครับแม้จะเป็นภาคต่อจากผู้กำกับคนเดียวกันก็จริงนะฮะแต่จุดสำคัญที่เป็นแผลใหญ่ก็คือการเอาตัวละครเก่าๆจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด มาเล่าให้มีบทกลายเป็นว่าผู้กำกับไม่สามารถเกลี่ยบทให้คนดูได้เข้าใจมุมมองแต่ละคนได้เลยครับตัวละครอย่างเจ้าหน้าที่ฮอว์กินที่ดูเหมือนจะเป็นตัวสำคัญแต่บทกลับดูไม่มีน้ำหนักเลยครับทั้งที่ต้นเรื่องกลับมีการ flashback กลับไปให้คนดูเห็นปมบางอย่างของตัวละครตัวนี้ที่ตอนเฉลยนะฮะก็จะกลายเป็นปมสำคัญเลยครับแต่ความรู้สึกมันก็คือมันน่าจะดีกว่านี้นะครับ ในขณะที่ตัวละครของทอมมี่ดอยที่มีบทเด่นมากๆครับกลับเป็นตัวละครที่ดูน่ารำคาญสิ่งที่เขาทำมันดูช่างไร้เหตุผลไร้ตรรกะสิ้นดีเลยนะครับแม้จะมีการปูให้เห็นปมบางอย่างในใจของเขาในวัยเด็กแต่กลับดูไม่น่ามีน้ำหนักมากพอที่จะผลักดันให้ตัวละครตัวนี้มีบทเด่นหรือมีความแค้นกับไมเคิลเมเยอร์ได้ขนาดนั้นครับแถมฉากที่ผู้คนดูคลุ้มคลั่งกลับให้ความรู้สึกขัดใจเป็นอย่างมากครับเอาตรงๆนะฮะหนังมีตัวละครที่น่ารำคาญอยู่หลายตัวมากๆครับไม่ว่าจะเป็นแก๊งเด็กคนบ้าในอำเภอหรือแม้แต่หลานสาวของลอรี่สโตสเองก็เถอะนะครับ นอกจากนี้หนังก็ยังมีปมสำคัญก็คือการใส่ปมใส่อารมณ์ใส่ความรู้สึกกับตัวละครหลายตัวเลยครับความสำคัญของตัวละครแต่กลับกลายเป็นว่าปมบางอย่างของตัวละครบางตัวที่สร้างเอาไว้นั้นมันก็หายไปเฉยๆคืออยู่ๆก็มีบทเหมือนจะเด่นแต่อยู่ๆก็หายไปเฉยๆครับหรือแม้แต่การกระทำบางอย่างก็ถูกสร้างเหมือนกับจะมีปมสำคัญของเรื่องแต่แล้วหนังก็ทิ้งจุดนั้นไปดื้อๆครับอันนี้ผมก็คิดต่อไปว่าผู้กำกับคงเอาไว้ใช้ต่อในหนังที่จะสร้างเป็นภาคต่อไปถ้าเป็นแบบนั้นก็พอที่จะให้อภัยได้แหละครับ กล่าวโดยสรุปเลยนะครับ หนังเล่าเรื่องราวต่อจากฮาโลวีนที่ฉายในปี สองพันสิบแปด หนังยังรักษามาตรฐานได้ตามที่ทำเอาไว้ในปี สองพันสิบแปด นั่นแหละครับ ก็คือความเป็นหนัง slasher film แต่หนังก็มีแผลใหญ่สุดก็คือบทและความน่ารำคาญของตัวละครครับ การให้ความสำคัญกับตัวละครบางตัวที่อยู่ๆมันมาแล้วก็หายไปฮะ แม้จะเป็นแผลใหญ่ขนาดนั้น แต่ความสนุกของหนังแนวไล่เชือดก็ไม่ได้ลดหย่อนลงไปเลยนะครับ ยังคงลุ้นระทึกอยู่ตลอดเวลาครับ ดังนั้นถ้าใครเป็นแฟนไมเคิลเมเยอร์ แฟนหนังแนวไล่เชือด ผมขอแนะนำว่าควรไปดู Halloween Kills ครับ ดังนั้นช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ Halloween Kills เอาไว้ที่ เจ็ด เต็ม สิบ คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ก่อนจะจากกันไป ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิป กดติดตามช่อง แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปรีวิวครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ